สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Battleground Royale นะครับก่อนที่จะเริ่มเกมกันขออนุญาตบอกโค้ดลับหกหลักสักหน่อยหนึ่งเอาไว้กดรับเครดิตกันนะครับตั้งใจฟังให้ดีทุกคนครับแปด สอง เจ็ด สี่ สอง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ สอง สอง นะครับเออเอาไว้กดรับเครดิตฟรีกันนะทุกคนนะเข้ามาในเกมแล้วครับหน้าตาก็ต้องบอกว่าโอ้โหสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นแนวทหารนิดนึงทุกคนยอดเครดิตอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทผมขออนุญาต bet ไปที่หนึ่งร้อยเลยนะครับผมขออนุญาต bet ไปที่หนึ่งร้อยทุกคน นะครับหนึ่งร้อยแล้วก็กด auto เลยสิบครั้งเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหมู่หรือจะก็ว่ากันไปนะครับ auto เลยได้กำไรหรือว่าอะไรขอหยุดที่สิบเกมตรงนี้เลยนะครับทุกคนไปครับ นั่นแหละครับมาเลยหรือเปล่าดอกแรกวายทำงานแล้ววายสองตัวทำงานแล้วเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยทุกคน win แล้วทุกคน จัดมาโอ้โหวายสามตัวทำงานเลยปั๊บ วายสี่ตัวโอ้โหเป็นเกมที่ดีมากทุกคน รางวัลแตกแบบรัวเลย ยัดแค่มันต้องอย่างนั้นทุกคน ไปแล้วทุกคนไปแล้ว นี่แค่แปดครั้งยังไม่โดนเตอยังเตอร์ติสอยู่ตอนนี้ ยาวๆยาวๆสิวะโอ้โหทุกคนยังได้นะ อือหือ คูณสิบสามไปทุกคนแม่เจ้า อย่างนั้น อือหือ big win ครั้งแรกครับใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีเมื่อสักครู่นี้แค่สองคลิกแรกเท่านั้นเองมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ครับ จบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า bet หนึ่งร้อย bet หนึ่งร้อยแล้ว auto สิบครั้งทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นั่นไง นั่นไงวายทำงานอีกแล้วสี่ตัวทุกคนให้มันรูดไปดิวะ โอ้โหเคไหลยาวมากแน่นๆจี วายสองตัวสามตัวอือหือ ตอนนี้คูณห้านะทุกคนจบสองหมื่นแน่ผมว่าจบสองหมื่นแน่ วายมาอีก สิบโอ้โหกล่องพยาบาลมาวายสาม ทุกคน โอ้โหแม่งโหดมาก เตอร์ติสโหดมากโหดมันชื่อเกมเลยทุกคนโอ้โหล้างกระดานเลยอะ เตอร์ติสแบบล้างกระดานเลยทุกคน โอ้โห big win ครั้งที่สองมาแล้วทุกคน อีเหี้ยหมื่นเก้าหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบครับทุกคนครับ ยังเหลืออีกสี่ auto โอ้โหเข้าทุกเม็ดจริงๆ ทุกคนเข้าทุกเม็ดจริงๆ ไปครับ ครั้งสุดท้ายเตอร์ติสได้อีกหรือเปล่าได้นะทุกคนคูณสาม ยังไม่จบยังไม่จบแค่นี้ยังได้อยู่ โอ้โห แน่นๆเลย เดี๋ยวมาดูคูณเจ็ด big win ครั้งสุดท้ายครับทุกคนครับสิบ auto สองพันห้าสิบ บาท สิบ auto กับการ bet แค่หนึ่งร้อยทุกคนตอนนี้ ยอดเครดิตอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ โอ้โห บวกมา สามหมื่นหนึ่งพัน ทุกคนเพราะว่าเครดิตมีแค่ หนึ่งพัน ต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับเกมนี้ครับ ฝากไปด้วยนะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับ โค้ดลับหกหลักนะครับ บอกไว้แต่ต้นคลิปสามารถไปกดรับเครดิตฟรีได้เลยนะ โอเค วันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ